น่ากินไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อจะมาทำซุกี้นะคะ เป็นสุกี้ Tempeh ค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์ Tempeh คืออะไร Tempeh ก็คืออาหารทดแทนเนื้อสัตว์สำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัตินะคะ ใน Tempeh มี Protein สูงแล้วก็มีวิตามิน บี สิบสอง ด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่า Tempeh ทำยังไง สามารถดูที่รายละเอียดคลิปได้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะแปะลิงก์คลิปสอนทำ Tempeh ให้ค่ะ อันนี้คือ Tempeh ที่อ้อทำเองนะคะ นำมาซอยให้เป็นเส้นบางๆนะคะ จริงๆแล้ว Tempeh เราสามารถทานสดได้เลยนะคะ อ้อหั่นไปก็ทานไปค่ะ ส่วนเส้นบะหมี่ที่อ้อใช้เป็นบะหมี่เจนะคะ ยี่ห้อโชกุนซื้อจากแมคโครค่ะ นำมาลวกน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ หั่นผักกาดขาวให้เป็นชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็หั่นเห็ดออรินจิค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นเห็ดอย่างอื่นก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆชอบผักอะไรก็สามารถใส่ในสุกี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดลงไปต้มค่ะ ใส่ผงปรุงรสฟ้าไทย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ใส่ผักกาดขาวลงไป ใส่เห็ดออรินจิ ใส่ Tempeh ที่เราหั่นไว้ แล้วก็ใส่บะหมี่เจค่ะ ปิดฝา สุกแล้วก็ทานได้ค่ะ น่าทานไหมคะ ใส่น้ำจิ้มซุกี้สักหน่อยนะคะ ขอตัวไปทานซุกี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่อง ไอแอมอ้อ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย